ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้ากบลบกับปลานะครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอการตกปลาโค้ยในตอนที่สองนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเมืองคาวาซากิ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างสดใสนะครับ เหมาะกับการออกไปตกปลาอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการตกปลาในวันนี้นะครับ น้ากบจะพาเพื่อนๆไปค้นหาหมายใหม่ๆด้วยกันนะครับ สำหรับหมายตกปลาในวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในเมืองคาวาซากินะครับ แต่จะเป็นบริเวณเขตยะโคนะครับ ซึ่งจะเป็นแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับ แม่น้ำแห่งนี้มีชื่อว่าแม่น้ำซึรุมินะครับ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ แต่จะมีความลึกค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับ หมายแรกที่เราจะไปตกปลาด้วยกันนะครับ ก็จะอยู่บริเวณใต้สะพานแขวนที่มีความสวยงามค่อนข้างมากเลยนะครับ แม่น้ำซึรุมินะครับ ชาวญี่ปุ่นนิยมมาทำกิจกรรมโดยการพายเรือกันเชียงกันนะครับ แม่น้ำซึรุมินะครับ อยู่ไกลจากที่พักของน้ากบค่อนข้างมากนะครับ และเดินทางโดยรถไฟจะเข้าถึงหมายค่อนข้างยากนะครับ การเดินทางเข้าหมายในวันนี้นะครับ น้ากบจึงเลือกการเดินทางโดยจักรยานนะครับ แล้วก็พบหมายแล้วนะครับ คือสะพานแขวนที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ น้ากบได้ทดลองตกปลาในหมายแห่งนี้นะครับ แต่ปลาไม่ยอมกินเหยื่อเลยนะครับ และแล้วน้ากบก็ได้พบหมายแห่งใหม่นะครับ เป็นลำคลองที่อยู่ติดกับแม่น้ำซึรุมินะครับ พบแล้วนะครับ ปลาโค้ยปลาที่เราต้องการตกในวันนี้นะครับ จำนวนปลาดูค่อนข้างชุกชุมมากเลยนะครับ แล้วน้ากบก็ได้พบหมายที่ต้องการแล้วนะครับ เป็นหน้าประตูระบายน้ำนี่เองนะครับ ในฝั่งตรงข้ามจะมีคุณลุงชาวญี่ปุ่นนั่งตกปลาอยู่เหมือนกันนะครับ ปลากินเบ็ดของคุณลุงฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ เรามาดูลีลาการอัดปลาของคุณลุงด้วยกันนะครับ คุณลุงทำสำเร็จแล้วนะครับ ลงเบ็ดไม่นานนะครับ สักครู่ปลาก็กินเหยื่อของน้ากบแล้วนะครับ มาดูลีลาการอัดปลาของน้ากบได้เลยนะครับ การอัดปลาของน้ากบนะครับ เป็นไปอย่างทุลักทุเลมากนะครับ เนื่องจากปลาตัวใหญ่นะครับ น้ากบทำสำเร็จแล้วนะครับ เป็นปลาโค่ยตัวแรกของวันนี้เลยนะครับ น้ำหนักปลาที่ชั่งได้นะครับ หนักถึงแปดกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่ทันปล่อยปลาตัวแรกลงน้ำเลยนะครับ ปลาตัวที่สองก็เข้ามากินเหยื่อทันทีเลยนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ ปลาโค่ยตัวที่สองครับ น้ำหนักปลาตัวที่สองอยู่ที่หกกิโลกรัมเลยนะครับ เมื่อน้ากบถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ น้ากบได้ปล่อยปลาทั้งสองตัวคืนสู่ธรรมชาตินะครับ โดนตัวที่สามอีกแล้วนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเกือบหกกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปลาตัวนี้เราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งนะครับ ต่อไปตัวที่สี่นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่เจ็ดกิโลกรัมครับ ตัวนี้ ห้าจุดห้า กิโลกรัมครับ ตัวที่หกครับ และนี่คือตัวสุดท้ายของวันนี้เลยนะครับ ปลาทุกตัวนะครับน้ากบไม่ได้เก็บมากินนะครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทุกตัวเลยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ วันนี้ถือว่าน้ากบประสบความสำเร็จในการตกปลาโค่อย่างยิ่งเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้ากบรบกับปลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ